สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ผักพวกมีพวกผักสวนครัวทั้งหลายแหล่หรือผักอีหยังก็แล้วแต่ที่พี่น้องปลูกในบ้านบ่ว่าสิในบ้านหรือในสวน มันหยิก มันงอ มันบ่งาม มันบ่ <laughs> บ่เป็นตะแซบบ่เป็นตะกิน มดดำมดแดง หรือว่าโตเพี้ยเกาะขาวเต็ม <laughs> นะพี่น้องนะอันนี้อีสานบ่เจ้าเสียวแบบง่ายๆ แบบหาได้ทำได้แบบประหยัดพุล่ะมดมันขึ้นเห็นว่าเพี้ยก็ขึ้นขาวจานพาน <laughs> นี่มันสิเฮ็ดให้ไอ้ใบมันหยิกมันงอบ่เจริญเติบโตคือพวกพริกก็สิใบออกหยิกหยิกออกเหลืองเหลืองนะครับทั่วจังซี่โดนมดขึ้นนะพี่น้องมดนั่นน่ะแล้วก็สิออกแกนออกแคะไปเลยบ่ยากถ้าอยากให้พืชอยากให้ผักพี่น้องงามจังซี่นะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ นี่ผักที่ที่เอาสูตรนี่ไปใส่ยอดอ้วนอ้วนอวบอวบโตโตเห็นแล้วอยากหักกินก่อน <laughs> นะครับอวบอ้วนสวยอร่อยแซ่บกินมับ <laughs> แซ่บอีหลีนะพี่น้องบ่มีสารอหย่างบ่ได้ใส่สารอหย่างเลย นี่ปุ๋ยธรรมชาติตามที่สิบอกพี่น้องวิธีนี้ตามดีๆนะครับ สูตรกำจัดเพลี้ยบำรุงดินบำรุงพืชบำรุงผักอย่างต่างๆ นี่คือขี้เถ้านะครับขี้เถ้าธรรมดาบ้านเฮานี่แหละนะครับ แล้วก็เอาใส่น้ำประมาณสองลิตรหรือลิตรครึ่งนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้จากสองชั่วโมงจังสี่นะครับ ถ้าสิเอาแบบบำรุงดินบำรุงพืชให้งามนะพี่น้องเขาเอาแค่น้ำขี้เถ้านี่ก็พอแล้วประหยัดสุดๆนะครับ แค่น้ำขี้เถ้าเท่านั้นนะครับ ถ้าเขาสิเพิ่มแบบกำจัดเพลี้ยกำจัดมดเขาก็ลิ้นเอาแต่น้ำนะครับ น้ำที่มัน ไอ้ขี้เถ้าตกตะกอนแล้วนะครับ เติมน้ำยาล้างจานนะครับ จาก ลิตรนึงก็ประมาณจากสองซ้อนโต๊ะหรือสามซ้อนโต๊ะนะครับ นี่เพื่อเป็นแนวทางนะครับแต่ซ้ำนี่ก็ได้แล้วนะครับไอ้บำรุงผักบำรุงดินเฮ็ดให้ผักงาม แล้วก็กำจัดพวกเพลี้ยต่างๆที่มันเกาะอยู่น้ำผักนะครับ นี่สำเร็จแล้ว หรือพี่น้องยังบ่พอใจซ้ำนี่ก็ไปหาอย่างมาเติมก็ได้เพราะว่าสิ เอ็มร้อยหรือว่าสิไข่หรือว่าสิยังแล้วแต่นะครับเอามาเพิ่มมาเติมได้นะง่ายบ่ล่ะซ้ำแต่ซ้ำนี่ก็ได้ผลแล้วนะพี่น้องไอ้พวกพวกมดพวกแมลงพวกเพลี้ยอย่างนี้แล้วก็ ผักสีสวยงามนะครับ ด้วยการที่ด้วยน้ำขี้เถ้านี่ก็ พอแล้วนะครับ ประหยัดสุดๆงามสุดๆคือกันผักเจ้าอ่ะพร้อมแล้วที่สิไปฉีดไปพ่นไปบำรุงผักไปกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมลงอหย่างต่างๆ ตาม โดยที่เขาฉีดใส่โตเพลี้ยนะพี่น้องนะนี่ซี่ก็สิเศษบกกองดองอีหลีนะครับ หรือว่า บ่เป็นเพลี้ยบ่เป็นหยังเฮาก็บำรุงผักไอ้บำรุงใบมันได้ดีมากนะพี่น้อง เพื่อป้องกันบ่ให้มดเบิ่งมดติดร่วงนะครับ มดเจอนี่อยู่บ่ได้คือกันนะครับ พวกเพลี้ยพวกอีหยังนี่เสร็จอีหลีนะครับ นี่คือสูตรประหยัดสูตรง่ายๆ หรือเฮาสิลาดลงโคนลงดินนะพี่น้องนี่ดีอีหลีนะครับ แล้วผักอีหยังต่างๆที่พี่น้องปลูกไว้ก็สิมางอกมางามแบบนี้นะพี่น้อง อันนี้ฉีดป้องกันบ่ให้พวกเพลี้ยพวกมดขึ้นก็ได้นะครับ สวยงามบ่ล่ะ เป็นตะกินบ่ล่ะนะครับก็สิจังสี่เลยนะครับ ฉีด พวกเพลี้ยพวกมดพวกแมลงอย่างนี้บ่กล้ามาใกล้นะครับบ่มาเลยแหละนะครับ ของหาง่ายทำได้ทุกคนประหยัดสุดๆ สวัสดีครับ